สวัสดีครับ พบกับ ToeyChannel ช่องของเต้ย วันนี้จะเป็น one day trip น้ำตกสาวน้อยปราจีนบุรีครับ น้ำตกสาวน้อยจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอประจันตคามนะครับ ก็อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 150 โลบวกลบนะฮะ ก็ตอนนี้ 9 โมงละเดี๋ยวออกเดินทางกันนะครับ ใน map บอกว่าประมาณ 2 ชั่วโมงถึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปหาแม่ที่ปราจีนด้วยนะครับ พอดีแม่มาบ้านที่ปราจีนนะฮะ โอเค เดินทางกัน ก็นะครับระยะทางนะครับทริปนี้ทั้งหมดเขาจะคำนวณไว้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ไปกลับระยะทางรวมอยู่ที่ 298 กิโลเมตรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเดินทางกัน 9 โมง 10 นาทีนะครับ เส้นทางที่ผมจะเลือกใช้นะครับ จะเป็นเส้นทางสุวินทวงศ์นะฮะ โอเค โอ้ถุงมือแข็งมาแล้วไม่ได้ใส่นาน ไปครับเดินทางกัน โอเคครับ เราจะเลี้ยวไปทางหนองจอกนี่นะครับ ซึ่งมันจะพาเราไปยังบางน้ำเปรี้ยวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตัดเข้าปราจีนบุรีนะฮะ ถ้าตรงไปนี่จะเข้าไปตัวเมืองฉะเชิงเทรานะฮะ
You got it all inside.
อีก 14 กิโลนะครับ ก็จะถึงน้ำตกสาวน้อยแล้วนะ ตรงนี้เรียกแยกอะไรไม่รู้นะฮะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in.
ก็จะมีป้ายวัดเขาน้อยอยู่นะครับ นี่แล้วก็เลี้ยวแยกนี้เลย เข้าไปยังวัดเขาน้อยทางหลวงชนบท 2010 นะฮะ ก็จะล้อไปเนี่ยเราจะเห็นอยู่นะว่าอันนี้เป็นเขาใหญ่นะครับ มันก็เป็นอาณาบริเวณของเขาใหญ่นะสำหรับน้ำตกตรงนี้นะ ครับถนน ดำสวยงามนะครับป้ายชัดเจนนะโค้งสวยด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ หน่วยพิทักษ์อุทยานนะโอ้ถนนตรงนี้ สุดยอดครับ โอเคมันน่าจะมาถึงแล้วนะครับ นี่มันก็จะมีพื้นที่นะ <laughs> น้ำจะหมดแล้วครับน้ำนิ่งเลย แต่ก็มีคนมาเที่ยวมาอะไรนะโอ้มี10 ล้อเข้ามาเที่ยวด้วย10 ล้อก็เข้ามาได้นะครับ ที่จอดรถจักรยานยนต์ คือลงไปจอดในนี้ได้เลยเหรอ โอเคครับ ดูที่เหมาะๆจอดรถก่อน อึ๊บ โอเคลงขาตั้งได้นะครับดินแข็งอยู่นะมันเป็นทรายก็จริงแต่ว่า พื้นข้างล่างมันแข็งอยู่นะครับลงขาตั้งได้สบายเลยไม่ยุบเลย โอเคครับถึงแล้ว น้ำตกสาวน้อยนะฮะ ก็ระยะทางมาถึงนี่ก็อยู่ที่158ครับตีไป130นะเพราะว่าผมแวะเข้าไปบ้านแม่ประมาณ20 โลนะฮะ โอเคครับไปชมบรรยากาศกัน นี่นะครับบรรยากาศเนาะ ตรงนี้นะครับน้ำตกสาวน้อยนะครับป้ายอยู่นี่นะ ก็จะมีห่วงยางให้มีอาหารเต็มนะครับที่จอดรถเหลือเฟือนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ อันนี้ค่าบริการ ห้องน้ำ5 บาทห้องอาบน้ำ10 บาทนะครับ ก็ สำหรับไบเกอร์ก็เอารถลงมาตรงนี้ได้เลยนะ เอามาจอดนะครับแล้วก็นั่งเล่นดูบรรยากาศได้เลย นะฮะ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับ คือเป็น ลำธารที่ไหลลงมานี่แหละครับ แล้วก็ทำฝายขึ้นมานะมันก็จะแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ นี่น่าจะลึกนะครับตรงนี้เนาะ นะฮะ ก็เป็นฝายกับธรรมชาติไปนะคนก็เล่นน้ำกันเต็มเลย ครับบรรยากาศดีครับ มาถึงกันแล้วนะครับแม่กับยายนะ
ปีถึงได้ไปสังเกตโอ้ย
เบลเอ้ย
เป็น 20 30 หอยทาก
ไปเอากระดาษมาไปลูกไป จำไม่ได้ แต่ก่อนพาพี่เชษวิ่งไปทั่วที่แดน
บรรยากาศดีอยู่นะครับ เซอร์ไพรส์คืออาหารอร่อยนะ ก็ถ้านายจะจัดทริปก็ work นะครับ ทางไม่ยากไม่เย็นอะไรเนาะ มาถึงก็ นั่งพักผ่อนเล่นน้ำอาหารดีนะครับ อาหารอีสานเนาะ แล้วก็นี้หน่อยกลับทริปนี้ก็ 5-6 ชั่วโมงถึงนะ เดี๋ยวไปดูทริปรวมตอนถึงกรุงเทพนะครับว่าเท่าไหร่ ไป โอเคครับ กลับถึงหอพักที่กรุงเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูทริปกัน เราออกเดินทางไปตอน 9 โมงนะครับ ตอนนี้ 4 โมงนะ ใช้ระยะทางสะสมไปทั้งสิ้น 290 กิโลนะครับ ไม่ถึง 300 โลนะฮะ ก็เป็นระยะทางที่กำลังดีเลยนะ ผมใช้เวลาไป 7 ชั่วโมงนะครับ กับ 290 กิโล จริงๆ มันอยู่แค่ประมาณ 270 นะ เพราะว่าผมแวะเข้าไปบ้านแม่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปง่ายๆ สบายๆ นะครับ ระยะเนี้ยรถคลาสไหนก็ไปได้นะครับ จับกลุ่มจัดทริปกันไปได้เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับทริป one day trip น้ำตกสาวน้อย ปราจีนบุรีนะครับเนาะท่านใดชอบ one day trip แบบนี้นะครับ อยากให้ผมไปเปิดหมายจัดทริปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ